สิบ่มีงานมื้อนี้เกิดขึ้นเลย ถ้าบ่มีน้องชายคนนี้
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องสิผิดหวัง สิผิดหวังอย่างมากเลย ถ้าบ่มีน้องไผ่ผู้นี้มามื้อนี้นะคะ
เดี๋ยว
เอา ไม่ยัง
เอื่อยเข้มเอื่อยเข้มเอาเลยแม่นบ่
อีหยังเดี๋ยว
เข้มเอาเลยเต็
เพี้ยมมาเลย
อีหยังก็เบาไม่กันนะผู้ใดก่อน
น้องไผ่เอาอันนี้น้องไส้ข่อยไหมอันนี้ก็น้องไผ่ตัว
ที่ แม่ติแม่ติซ้อแม่ติ
เออ
เพิ่นว่าจังใดก็ว่าจังสั่นตัว
ฮะ
เพิ่นว่าจังใดก็ว่าจังสั่นตัว
ฮะ
โอ้ย กูอยากไปปาลูกโป่งให้เบิดแผงเด้